เดี๋ยวยกที่แรกแห่งที่มันขออนุญาตเฮ็ดน้ำเหีดขีดน้ำข้องซะก่อนค่ะเพิ่นว่าทางเส้นเข้าอย่าไปกวดน้ำปกอย่าไปเที่ยวทางหกป่าดงเสือหายเสือใบเจ้าบ่มีไผสีซอยบัดเถือจอยเหลียวนั้นมาขี้เหียนบ่ป่านเพิ่นบอกให้ลืมพระแก้วสององค์ค่ะองค์แรกคือคุณบิดรมารดาต่อรองลงมาเป็นคุณครูบาอาจารย์ยกเสเก่าเท่าไว้เนื้อเสียนคุณอาจารย์นุรงค์ชัยภักดิ์คุณอาจารย์ดอกอ่อจันเมืองผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชารองวิชาลำให้ผู้ขาได้เป็นหมอลำเท่าสุเมอนี้ค่ะเอาโอล้อนอซะก่อนอาจารย์นักดนตรีเฮา อดใจก่อนเด้อวัยรุ่นเด้อ ยกนี่บ่เอาหลายดอกเอาใจคนมักมวนศิลปินก็ยังบักหลายกองเอเล่อยู่หลังเวที โอ้ยหนาวเถอะเด้อันไหนข่อยก็หดเขาหดอ่ะ โอละโน เอาละบัดนี้ว่าคันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าทินเจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองตลอดทั้งแม่เจ้าธรณี ลาจังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้ให้มาปกมาบางให้มากลาง ให้มาลำยามลำ รอ โอ้ย ละนอ พระคุณ เอ่ย มาน้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยมเด้อบัดนี้ ลูกฟ้อนใส่ลำก่อนไปยุดน้ำกันซะก่อน มื่อนี้พ่อพ่อกับพ่อลำสายเตย พอล่ามิ่นนี่ก็สายเตยพอสักดาก็สายเตย <laughs> น้องฝนนี่แหละก็สายเตย แล้วแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายข้าสาธุเด้อข้าจะยอมือไหวมือไหวเป็นคุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาอาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าใส่เก่าทวีละไหวบางเสียนเทียนขันห้าขอนิมนต์โลปองเทียนขันห้าขอนิมนต์โลปองของอาจารย์สั่งไว้ให้เติมมาตั้งตืมแต้มขอให้แนมนำข้าเจรจาอาจารย์ใส่ไหลเด้อพอไหลออกมาดังน้ำดังน้ำผู้ยามเบายาจนฝูงมคนมานี่คันละนาหน่อยใหญ่ไผนั่นเด้อไผดินแล้วยองแล้วย่องข้างโอ้น้ำพอนั้นเร็วขอให้จำใจน้อมใจน้อมถนอมคุณเฮียงพางบางที่เด็กนมน้อยสาวแสนจะสมพอเอ้ยพอขอให้จิตจอดลมจอดลงมาลงอาทีทั้งเมื่อคุณนั่นเด้อคุณพระสงฆ์องค์การองค์การละโมสมณเณรน้อยมาคอยเลี้ยงเยี่ยมพอเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอกันในคณะเมื่อนี้เมื่อนี้สิลำเลียงแข่งขันพุทธนาคนะละมวนอยู่ในดินกับคุณสินนีสนอคุณธรรมเวทมนต์คนกังให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมข้าเตรียมตัวทุกสิ่งปิงคลาพระเจ้าทางเอาอรหันไหวทุกท่านละคุณพ่อบิดาไหวทุกท่านละคุณแม่มารดาคุณครูบานีสนอจวนเห็นหมดเห็นอยู่ในธรรมภาษายามกูนันกูนั่นมีสะพุ่มเป็นใหญ่เมื่อนี้เด้อข้าประดับดอกไม้ ดอกไม้บูชาไหวแก่นธรรมทุกสิ่งลำสกุลโลกศักดิ์สิทธิ์ขอให้มานิมิตและแห่งตนตัวข้าคุณครูบาสาละนอคุณอ้อคุณอ้อขอให้นำมาสอยาได้ตกตามต้อยผู้ถอยลาทาเสียทาเสียผู้ถอยลา ทาเสีย ค่ะบุญคุณพ่อบุญคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ค่ะคุณอาจารย์นุรงชัยภักดิ์คุณอาจารย์ดอกอ้อ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชารองวิชาลำไห้มณีนะคะผู้ขาขอยกเสเก่าเท่าไว้เนื้อเสียนบุญคุณนี้บ่มีมือสิลืมลงค่ะ สีจอดจอดเว้าน้ำพีน้ำนองสักก่อนเอา เอาละบัดนี้บันไดขั้นแรกของกันเป็นหมอรองหมอลำขึ้นหานมาจังสีแล้วบ่ว่าสิเป็นหมอลำหน่อยบ่ว่าสิเป็นหมอลำใหญ่ต้องระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชารองวิชาลำให้สะก่อนนอแม่นอเพิ่นกันยังว่าทางเส้นเขาอย่าไปกวดน้ำโปกอย่าไปเที่ยวทางหกป่าดงเสือหายเสือใบเจ้าบ่มีไผสิซอยบาดเทือจอยเหลียวนั่นมาขี้เหียนบ่ปานเพิ่นกะจังว่าเฮือนมีโพโกมีคู่จีปูมีวาดปูศาสตร์เบิ่งเลื่อมเบิ่งลายของแนวนี้นั่นแม่นความบ่ได้ไกลบ่เป็นตัวละแม่ผู้ขาขอยกใส่เก่าเท่าไว้เนื้อเสียน เอาละบัดนี้ก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิไปหลังมาหน้าสิบนิ้วผู้ขาลัดดาวันชัยภักดิ์ขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทานแม่นางหน่อยธรณีแล้วต่อรองลงมาขอน้อมกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ทางพระพุทธศาสนา แล้วที่ลืมบ่ได้นั้นกราบสวัสดีไปทั้งคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อกำนันคุณพ่ออบตคุณพ่อผู้ซอยฝ่ายรักษาความสงบทุกกรรมทุกฝ่ายกราบสวัสดีไปทั้งคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพและก็คุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นเฒ่าเป็นแก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้หูหลายเห็นหลายผู้หูน้อยเห็นน้อยผู้มีการศึกษาเจริญข้าราชการพ่อข้าประชาชนที่มาร่วมสโมสรสามัคคีทำบุญเมื่อนี้เป็นงานกองอุปสมบทนะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับดับขันและก็ตอบบุญแทนคุณพ่อคุณแม่เฮานำอยู่มิดอยู่มีกับบ่คืออื่นเอาทีมงานลูกหลานน้องนุ่งซอยกันซอยงานเมื่อนี้แต่ว่าขึ้นมาจังหันจังสี่แล้วขอออกตุนออกตัวไว้สะก่อนหาเหตุอันใดออกไปบ่ถือหูแสดงออกไปบ่เป็นแต่ดูแก่ตาขออภัยพ่ออภัยแม่เพิ่นก็ยังว่าสีตีนย่อมผาดนักปาดย่อมลงหงคำถือปวงคุ้ยบักตู่ตื่นไทยสีภาษาอย่างได้กับคนอย่างสองขาตั้งแต่คุ้ยไทยนาสีขากะยังลมผัวเมียคมกันแล้วแทงลูกกะยังเปิดเมียบ่จับใส่ให้บ่มีเขาง่ายได้ง่ายได้บ่มีเขาง่ายได้ อันนี้แม่นผู้ขาฝนลัดดาวัลย์นี่ออกตัวเพราะว่าเมื่อนี้คนฟังนั้นหลายคนหมอลำนั้นสองปากสามปากสี่ปากอยากหัวใจเถือสิถือใจคนใดเพิ่นจังว่าหน้าหน้าจิตตังตัวละแม่คนเฮานั้นมักบอกคือกันมนุษย์ขี้เหม็นดินแกนมักไปห้อยแง่พันงอนเอาแน่นอนอีหยังก็บ่ได้บางคนมักแกงไก่บางคนมักแกงป่าบางคนมักกัญชาบางคนมักเหล้าตั้งแต่ผู้บ่าวหน้าห้านเราก็ยังมักเดามักเดาแม่ยิ่งมักนอนหงายบัดเศร้าเร็วกับไตว่าแม่นคนเป็นลอย เบิ้งเล่าก็จนจอยบ่แม่นเป็นสั่งมี ด้านหน้าเวทีเอาแซวผู้เบาไปนำอ่ะอันนี้แม่นออกตนออกตัวไว้ซะก่อนค่ะผิดพลาดประการไหนให้ถือว่าลูกกูหลานกูเด้อทางคณะเจ้าภาพถือเอิกถือใจแน่บ่ถือเอิกถือใจแน่ก็ให้ตอมให้เว้าเอาเด้อบอกกล่าวเอาเมื่อนี้ก็แล้วกันค่ะอ่ะเดินก่อนเว้าน้ำเจ้าภาพสะท่าเว้าน้ำพีน้ำนองเกี่ยวผู้เบาหน้าห่านซะก่อนค่ะ มันหนาวอย่าเว้าโดน <laughs> มันโหดเบิดแล้ว เจ้าเพิ่นเจ้าอุ้ยตุกปุกดีเถอะพุ่น แล้วแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายขันมาเห็นหน้าอายผู้มาฟังลำฟังลำสังอามกูงามเกองงามกองและเทเดชัยเอ่ยมีคู่จองแล้วบ่นะขอเกี่ยวแน่ชายแสนเสียดายลูกใจของใครอยู่บ้านในน้องขอไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันช้ำมีแฟนประจำประจำมาแล้วบอกคุณพี่มีก็มีอยู่บ้านบอกหัวยันสำเฟนขอโทษแทนถ้าหากแฟนคุณมีน้องรักพี่จังได้มาขอบอนมาไล่แท่บอลีเอาแล่มาลำมาไล่แท่บอลีเอาแล่มาลำอินน้องเป็นหมอลำอาชีพพอสำนีสำนีละตัวอยู่บ่สนลอมสอกคนมาตั้งแต่นานๆรอสอกคนมาตั้งแต่นานๆโปรดสงสารนางลำผู้มาบนเกี่ยวใจเดียวนั้นไม่มีไรรัก ใจเดียวนั้นไม่มีไรรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดได้โปรดเถิดคุณพี่ขาน้องไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนลำจบสั้นตำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีไปประกาศความสามารถของห้อยบ่มีหากบ่พี่หรือหากบ่พอใจไกลหรือไกลก็เป็นให้เหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันชายถ้าคนมีลูกใจจะให้ดังนอนกินสิ้นสมศักดิ์กันมูละบังแต่เก่านางสิมอบให้เจ้าเบิดเสียงสุอันส่วนนอกนั้นย่านแต่พี่มีเมียย่านแต่เสียของดีให้พี่ชายไปจอยเมียมีเมียพี่ก็ต้องมา เมียมีเมียพี่ก็ต้องมาเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่ดีเอาลำพี่ก็รีบลำเสียลำพี่ก็รีบลำเสียแล้วประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนเอาลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมียเอาเมาพี่ก็รีบเมาเสียเมาพี่ก็รีบเมาเสียแล้วประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมา ไปไหนเอาลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเราไปขอละเมากินมวนเบียร์หรือเราไปขอละเมากินมวนอยากซ้อนเมาไต่หานอ้อยเมื่อบ้านแต่งดองแต่งดองอ้อยเมื่อบ้านแต่งดอง เมื่อบ่พี่ เมื่อไปเป็นเคยทั้งบ้านสว่าง ทางกำ สว่างค่ำบนนั่งอยู่ จ้า อ่ะเจ้านี่เปลี่ยนจังหวะอาจารย์ไปทั้งสามฉากรายงานตัวกับพี่กับน้อง ฮักแพงการดนตรีร่วมกับอุบลสายันเศร้ามานี่ขอบคุณมือมิกมิกแสบๆเมื่อสีมารบกวน บ่รบกวนดอกว่าเอาของเรานี่ละสุดยอดแล้ว